Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับเกม Rainbow Six Siege X นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรากำลังอยู่กับช่วงเดินเล่นทุกด่านในเกมนี้นะครับ วันนี้จะเป็นด่านอะไร งั้นให้ผมพาทุกคนไปสำรวจกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นด่านอะไร งั้นไปลุยกันเลยดีกว่า ไป โอเค ด่านวันนี้คือด่านที่มีชื่อว่า Bank หรือว่าธนาคารนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็อยู่ใน rank บ่อยๆนะครับที่ให้มาแบนนะครับ แต่ว่าผมรู้หรอกว่าคุณไม่เอาแน่ด่านนี้นะ เพราะว่าบางข้อแม่งเล่นโคตรยากนะครับ attacker แม่งบุกยากชิบหายนะครับถ้าไม่แน่จริงนะครับ ก็ด่านนี้เนี่ยมีจุดเกิด 3 จุดไม่ได้ผมบอกนะครับทุกด่านจะมีจุดเกิดที่ 3-4 จุดนะครับ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยจุดเกิดที่มันเชื่อมกันได้มันมี 2 จุดนะก็คือจุดของหน้าร้านเพชรแล้วก็ข้างถนนนะครับ อันนี้คือวิ่งกันได้เลย แต่ว่าลานจอดรถเนี่ยมันต้องปีนข้ามมานะครับสำหรับมาตรงบริเวณข้างถนนนะ ตรงเนี้ยคือถ้าจะวิ่งมาอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเดี๋ยวดูนะลานจอดรถใช่ไหมเราเกิดตรงนี้นะวิ่งมาถึงหน้าร้านเพชรได้ แต่ว่าถ้าจะมาข้างถนนเนี่ยคือคุณต้องเดินแบบนี้อันนี้คือทางเข้าที่จอดรถชั้นใต้ดินนะครับของตึกนี้ต้องปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ปีนตึกขึ้นมาอีกที แล้วก็ <laughs> ปีนลงมาตรงนี้อีกทีนะครับหรือว่าจะปีนขึ้นมาแล้วก็วิ่งเฉียดตรงนี้เห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยมันเป็นทางเชื่อมของ cursor air นะครับก็สามารถเดินมาได้นะครับเนี่ยเดินมาตรงนี้ได้มันเดินเชื่อมมาได้นะครับโอเคงั้นขออนุญาตเกิดตรงจุดของข้างถนนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะให้ดูว่ากล้องในฉากเนี่ยมีตรงไหนบ้างงั้นก็ไปโอเค ผมเกิดข้างถนนเห็นป่ะตรงนี้เนี่ยจุดนี้คือจุดที่อันตรายนะครับผมบอกเลยว่าอันตรายไงนะครับเดี๋ยวจะให้รู้นะครับจุดตรงนี้ใช่ไหมผมแนะนำว่าถ้าไม่ใช่ rank เนี่ยวิ่งได้เลยนะแต่ถ้าเป็น rank เนี่ยพยายามอย่าวิ่งมานี้ดีกว่านะครับวิ่งขึ้นตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันอันตรายนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะเนี่ยที่ผมแนะนำให้วิ่งขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การโดน spawn peek เนี่ยมันจะน้อยมากนะครับการ run out วิ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงแล้วกันนะเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยผมสามารถบอกเนี่ยมันเดินคู่ได้นะเนี่ย cursor air แล้วก็มีตรงเนี้ยมาได้เห็นป่ะคือถ้าเรามาจากบริเวณถนนตรงนั้นอ่ะมันมาได้แต่ว่ามันจะค่อนข้างจะต้องปีนนู่นปีนนี่บ่อยนะนี่เห็นป่ะเนี่ยอันนี้คือทางที่ต้องมานะเนี่ยมาสำหรับฝั่งนี้นะครับนี่เห็นป่ะเนี่ยโคตรไกลเลยเนี่ยต้องปีนรถตำรวจขึ้นมาอีกแล้วก็ปีนตรงนี้นะครับก็คือผมแนะนำว่าเกิดหน้าร้านเพชรดีกว่านะครับแล้วก็เกิดข้างถนนนั่นแหละส่วนตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไม่ควรจะเดินออกมาในแรงนะครับเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงนะครับคือปกติเนี่ย เราเกิดใช่ไหมถ้าเป็น rank นะ ตอนนี้เนี่ย มันคือไม่มีDefender เขาเรียกนะ Attacker Safeguard นะครับ ก็ เวลาเขาไออะไรนะ time out เขาเรียกอะไรวะ set up time อ่ะมันหมดใช่ป่ะ Defender มันจะวิ่งออกมาอย่างงี้นะครับนี่วิ่งออกมาอย่างงี้ แล้วแม่งก็จะมายิงตรงนี้นะครับนี่ยิงตรงนี้ คือจุดที่โคตรอันตรายเลยนะครับ ผมถึงบอกไงว่าให้ปีนบันไดขึ้นไปนะครับ ไม่ถ้าไม่ใช่ quick match อ่ะอย่าปีนอย่าวิ่งมาอย่างนี้นะครับนี่ มันจะวิ่งออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะยิง อันตรายมากนะ ถ้าเป็นตัว speed 3เงี้ย มันออกมาไวนะ แล้วมันก็ยิงได้เลยนะครับ โอเค ผมบอกนี้ก่อน ส่วน กล้องด้านนอกเนี่ยมีตรงไหนบ้าง งั้นมาดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะถ้าผมเกิดตรงบริเวณลานจอดรถนะครับ คือตรงนี้นะครับ คือเกิดมาแล้วยิงได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเดินนิดหน่อย ก็คือเกิดมาแล้วสามารถเล็งได้เลยนะครับ ก็คุณจะเกิดตรงนี้ 5 คนก็ได้ แต่ว่าเกิดมาปุ๊บเนี่ย คนชอบแย่งกันยิงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวที่1นะครับ ตัวที่2คือตรงบริเวณหน้าถนน น่าใช่นะ เพราะว่าผมจะยิงตามจุดเกิดที่แค่นั้นแหละ ส่วนมากก็ไม่ยิงเพิ่มนะครับ ตัวที่2อยู่ตรงนี้นะครับนี่ บริเวณ ที่จอดรถรอรถเมล์นะครับอยู่นี้นี่เห็นปะตรงที่มีตู้โทรศัพท์นะ ตู้โทรศัพท์สาธารณะนะครับอยู่นี้นี่ยิงได้เลย โป๊ะ ตัวที่3ผมนับเป็นตัวในนอกแมปแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่โซนข้างนอกนะครับ ตัวที่3คือบริเวณทางเข้าที่จอดรถใต้ดินนะครับก็คือตรงบริเวณนี้นะครับนี่เห็นปะตรงป้ายหยุดจอดเนี่ยห้ามจอดเห็นปะอันนี้เนี่ยห้ามจอดหรือห้ามเข้าวะห้ามเข้ามั้งน่าใช่ no entrance parking อ๋อโอเค เนี่ย ตรงนี้นะครับนี่ยิงตัวที่3ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าด่าน Bank เนี่ยจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีห้องอะไรกันบ้างงั้นขออนุญาตพาทุกคนไปเลยนะครับไป โอเค งั้นผมขอมาพาเข้าทางเข้าข้างบนจากดาดฟ้าก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทางเข้ามันเยอะมากถ้าด่านอื่นเนี่ยถ้าตรงไหนมันมีพวกโดดอย่างนี้เนี่ยมันผมจะไม่ค่อยแนะนำนะผมจะแบบว่าไม่พูดแต่ว่าด่านนี้เนี่ยมันมีทางเข้าข้างบนที่ 3-4 ที่นะครับก็เราขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะ cursor air เนี่ยเดินเข้ามาอย่างนี้นะครับปีนขึ้นมาก็ได้นะครับนี่บีมาอย่างนี้นะครับนี่ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีกระจกที่สามารถเข้าได้ 1 2 3 4 4 ที่นะครับโดยที่แต่ละที่เนี่ยจะมีทางเข้าที่ต่างกันแต่ว่ามันจะอยู่ใกล้ห้อง site นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ อันเดียวเหรอมั้งน่าใช่โดยที่ผมจะเริ่มมาจากอันนี้อันแรกนะก็คือตรงนี้เนี่ยมันคือดาดฟ้า เข้าตรงบริเวณจัตุรัสนะครับก็คือปีนเข้ามาแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนคุณไม่อยู่ละแวกนี้เนี่ยอย่าเข้ามานะมันอันตรายนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถยิงคุณได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะรอดักตุ๋ยตูดคุณนะครับได้เนี่ยมันจะอยู่เงี้ย เนี่ยแม่งก็รออย่างเงี้ยแล้วก็ยิงปู๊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 คือ ขอแค่เพื่อนเข้ามาโซนบริเวณในตึกก่อนนะครับก็นั่นแหละคือจุดที่ปลอดภัยนะครับส่วน หน้าต่างบานที่2ตรงนี้นะครับนี่คือตรงบริเวณนี้นี่ คือตรงบริเวณที่โดดลงไปบันไดกลางนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถกระโดดลงไปได้เลยนะครับไม่เจ็บด้วยนะไม่คือโดดลงไปแต่เจ็บนิดนึงแต่ว่ามันไม่ถึงกับล้มนะครับปกติถ้าเราตกที่สูงมากเนี่ยมันจะล้มใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่ล้มนะมันจะเจ็บเฉยๆเนี่ย มันอยู่ตรงบันไดกลางคือถ้าคุณชอบ rush เนี่ยคุณโดดเข้าตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะโดดให้ดูนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะดู damage ด้วยมันไม่เจ็บมากเท่าไหร่นะครับ เนี่ยคุณแบบสาย rush ใช่ป่ะถือปืนพกมาวิ่งมา เชี่ยโดดเลย อึ๊บ เจ็บประมาณ6นะครับก็คือไม่เจ็บมาก โดดลงมาแต่ก็ระวังตรงนี้ยิงนะเนี่ยพวกนี้ยิงนะครับพวกตรงเนี้ยน่ากลัวนะครับ <coughs> โอเค งั้นเราขึ้นไปดูอีก2อันดีกว่าว่ามันคือลงไปตรงไหนนะครับ โอเคตรงนี้คือ มันคือหน้าต่างคู่นะครับแต่ว่ามันลงไปในห้องเดียวกันนะครับก็คือ ห้องโถงของด่านธนาคารนะครับเนี่ย มันคือที่เดียวกันเห็นป่ะเนี่ย ตรงนี้ก็ ลงมาได้นะลงมาแบบหย่อนตัวลงมาแบบไว้เล็งยิง ข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะอยู่ข้างบนแล้วก็เล็งยิงข้างๆตรงนี้ก็ได้แบบมีคนมาแอบเงี้ยคุณก็ซัดเลยโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับนี่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะยิงได้ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้มันเป็นเหล็กนะมันปิดนะครับเนี่ยยิงเนี่ยโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะใครวิ่งอยู่ก็แตกนะครับเนี่ย ห้อยลงมาก็ได้ยิงกับชั้นข้างบนนี้ก็ได้นะครับนี่ถ้าคุณเฟี้ยวนะครับก็ยิงได้เลย โอเคงั้นเราเข้าไปชั้นล่างที่เป็นชั้นพื้นดินดีกว่าเอ้ยชั้นบนสุดของด่านนี้ดีกว่าอันนี้คือดาดฟ้านะครับบริเวณหลังคาแล้วกันนะครับงั้นขอเดินไปเลยดีกว่านะ ตรงนี้คือชั้นอะไรเอ่ยชั้น2โอเคชั้น2เนี่ยผมแนะนำว่าให้เข้าจากข้างหลังนะเพราะว่ามันมีทางเข้าทางเดียวข้างหน้าจะมีเป็นหน้าต่างเข้าได้แต่ว่าอันตรายนะครับไม่แนะนำ ตรงนี้จะอยู่ตรงบริเวณชั้นนอกระเบียงนะครับคุณจะเห็นได้ว่ามีหน้าต่าง2บานตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็บริเคดตรงนี้ที่ผมเพิ่งพังไปนะครับก็ผมแนะนำว่า ถ้าตรงนี้ใช่ไหมเข้ามาให้จ่ายโดรนมาก่อนว่าตรงบันไดเนี่ยมีคนดักหรือเปล่าหรือว่าตรงทางเดินเนี่ยมีคนดักหรือเปล่าเพราะว่ามันชอบวิ่งออกมาจากประตูแล้วมันรอยิงนะครับ แล้วก็ใช่นะผมไม่แนะนำตรงนี้แต่ก็ถ้าแน่จริงก็เล่นได้เลยนะครับ แต่ค่าเข้าตรงนี้เนี่ย มันคือห้องตรวจเงินใช่ปะ ห้องเทรดหุ้นนะครับ trader อันนี้เข้ามาก็ระวัง trap ฟอสหรือว่าคับขัน trap นะเพราะว่า คนชอบมาวางตรงนี้บ่อยๆเวลาแบบพวกชอบรัดแล้วแม่งไม่ชอบดูเฮียอะไรเนี่ยแม่งชอบโดดเข้ามาแน่นอนนะ2อันตรงนี้ระวังนะ ตรงนี้จะมี hatch 1อันนะอันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งที่อันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเข้ามาได้เนี่ยเข้ายึดได้ตรงนี้เนี่ยอันตรายมากแบบมันจะดักยิงคนที่วิ่งออกมาจากห้องเล็กเนี่ยได้นะครับระวัง โอเค กลับไปตรงเมื่อกี้ที่เป็น ประตูนะครับเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดนะครับอยู่หน้าคุณที่สามารถลงไปข้างล่างคือ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า square ป่าวะจัตุรัสป่ะ square มันคืออะไรนะวงกลมป่ะหรือว่าสี่เหลี่ยมนะ สักอย่างนี่แหละจัตุรัสนะครับตรงนี้จะมีหน้าต่าง4บานนะครับ2บานตรงนี้ต้องปีนขึ้นมานะครับ ก็ปีนหมดนั่นแหละก็ตรงนี้เนี่ยสามารถ spawn peek ได้นะครับคือคนเกิดตรงนี้เนี่ยคุณสามารถ spawn peek ได้เลยนะครับ เนี่ย spawn ได้เลยถ้าเป็น Rook หรือ Doc นะครับโป๊ะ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 นี่ แล้วก็อีก2บานตรงนี้เนี่ย ก็เข้าได้นะครับมันเป็นหน้าต่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะสำหรับคนจะ spawn peek อ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะครับตรงนี้อันนี้คือเข้ามาได้แต่ว่ามันจะโดดลงไปตรงบันไดนะครับ โอเคงั้นเราเดินต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องที่มันมีตรงนี้ประตูเล็กๆนะก็คือห้องของ ตู้ภารโรงนะครับซึ่งห้องนี้เป็นห้องเล็กที่มีเชื่อมกับ2ห้องนะครับห้องข้างหน้ากับห้องทางขวานะครับ ห้องนี้จะมี hatch 1อันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคือห้องอะไรข้างล่างนะครับ เดินออกมานะครับตรงบริเวณบันไดที่ผมบอกได้ว่ามันโดดได้แต่มันเจ็บนิดนึงนะครับก็คือทางเข้าของ ห้องประชุมนะครับซึ่งเชื่อมกับห้องภารโรงเมื่อกี้เจาะมาได้นะครับ แล้วห้องภารโรงห้องข้างคือห้องอะไรห้องผู้บริหาร เราผู้บริหารนะครับห้องนี้ผมมองไม่เห็นเพราะว่าไมค์มันบังนะครับโทษทีต้องเอี้ยวไปดู ห้องเราเนี่ยมันมีทางเข้าจากด้านหน้า ออกข้างแล้วก็เข้ามาห้องลึกๆก็อีกห้องหนึ่งก็คือห้อง สำนักงานกรรมการบริหารนะครับซึ่งห้องนี้คือห้องไซต์นะครับเชื่อมกับห้องภารโรงเหมือนกันมีหน้าต่าง2บานสามารถโดดเข้ามาได้เลยเอาวาง trap ไว้ก่อนก็ได้นะครับเวลามันจะเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงทางเดินนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าทางเดินผู้บริหารนะครับตรงนี้ก็สามารถโดดเข้ามาได้นะครับคือถ้ามันหลุดเข้ามาจากตรงบริเวณบันไดกลางเนี่ยบันไดวนเนี่ยมันจะนิ่งเข้ามาอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะโดนไอ้เหล็กเชี่ยเนี่ยตรวจจับก่อนนะครับมันจะดังมากนะครับ โอเคหน้าห้องบริหารคือห้องอะไรห้อง หน้าห้องผู้บริหารนั่นแหละก็มีโต๊ะออฟฟิศนะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี ไอ้เหม่งใครก็ไม่รู้นะตรงนี้หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ทางข้างบันไดที่โดดลงมาใช่ไหมจะมีลิฟต์2ตัวแต่ว่าใช้ได้ตัวเดียวก็คือลิฟต์ตรงฝั่งซ้าย ถ้าเรามองเงี้ยมันคือซ้ายนะแต่ว่าอันนี้นับเป็นขวาดีกว่านะครับมี hatch 1อันลงไปข้างล่างเป็นลิฟต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยจะมีบันไดวนซึ่งมาจากชั้น1นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันคือ ห้องอะไรกันบ้างนะครับ งั้นเราไปดูกล้องกันเลยดีกว่ากล้องตัวแรกเนี่ยคือถ้าเราเข้าจากข้างหลังใช่ไหม ตัวแรกนะอยู่นี้ อยู่บริเวณหน้าต่างฝั่งนี้นะฝั่งนี้ดูไว้นี่ตัวแรก ส่วนตัวที่2คือบริเวณโถงใหญ่ชั้น1นะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับกลางห้องเลยอยู่นี้นะครับนี่ เนี่ยอยู่นี้นะครับนี่ อยู่ตรงดูง่ายหลอดไฟที่มันเปิดอยู่ดวงเดียวเนี่ยมองขึ้นมาได้เลยอยู่นี้นะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตพาทุกคนลงไปชั้นหนึ่งกันเลยดีกว่าว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมีห้องอะไรกันบ้างหรือว่ามีห้องเชื่อมอะไรกันบ้างงั้นกลับไป เริ่มจากไหนก่อนดีจากหน้าประตูดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเข้าหน้าประตูได้นะครับ ใช่ มาจากหน้าประตูนะไม่ว่าจะเป็นทางร้านเพชรหรือว่าทาง รถนะครับ ตรงหน้าประตูเนี่ยไอ้ตรง ทางเข้าเนี่ยมันมี3ประตูนะครับซึ่งเป็น barricade เข้ามาเนี่ยผมแนะนำว่าให้ระวังซ้ายกับขวาดีๆนะเพราะว่า Defender มันชอบมาแอบตรงเงื้องเยื้องนี่นะครับนี่แอบได้นะครับนี่ อันนี้มันไม่ได้แล้วมั้งแต่ตรงนี้เนี่ยแอบได้นะครับระวังพวกตัว roam นะครับมานั่งตรงนี้แล้วก็ซัดคุณโป้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยอันนี้ยิ่งน่ากลัวเลยเนี่ยแม่งมองไม่เห็นด้วย แล้วก็ตรงบริเวณตู้ ATM เนี่ยคุณเห็นหน้าต่างตรงนี้ไหมมันสามารถยิงคนที่สามารถ rappel ตรงนี้ได้นะครับคือใครห้อยอยู่เนี่ยคุณเงียบไว้ก่อนนะครับแต่ต้นเกมรอให้เพื่อนคุณบอกว่าเฮ้ยมันจะ สู้กันชั้น2แล้วคุณก็ออกมาแล้วก็ยิงแม่งเลยนะครับนี่ตรงนี้ได้นะครับตรง ATM นะจำไว้ ส่วนตรงนี้คือห้องโถงใหญ่นะมันคือบริเวณที่คนมานั่งรอฝากเงินหรือว่าเข้าบัญชีธนาคารนะตาม สูตรสำเร็จของธนาคารนะครับเป็นบันไดเป็นห้องที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีทางขึ้นไปชั้น2นะครับ โดยที่ทางขวาเนี่ยขวาสุดเนี่ยจะมีห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งก็คือห้องแผนกเงินกู้นะครับจะมีทางเข้า2ทางคือบริเวณ หน้าต่างนะครับก็มาจากฝั่งของรถยนต์นะฝั่งทางนู้นนะมาได้วิ่งมาปีนรถตำรวจมาเข้าทางนี้ได้นะครับนี่ ทางนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นซอฟต์วอลเชื่อมไปตรง โถงทางเดินหลักนะครับโอเค ส่วนห้องโถงเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าเคาน์เตอร์เหมือนกับเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับโอ้ผมลืมบอกห้องโถงมี1 hatch นะตรงนี้ลงไปชั้นใต้ดินนะครับ จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ที่กว้างมากๆนะครับในเคาน์เตอร์เนี่ย จะมีห้องข้างในอีกห้องหนึ่งก็คือห้องโซนฝากถอนนะห้องนี้เป็นห้อง site นะครับตรงนี้ก็คือเป็น soft wall เป็นไม้หมดเลยนะพื้นไม้นะครับตรงนี้ระวังนะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft wall นี่ก็ soft wall นะครับมาจากบริเวณหน้าลิฟต์นะครับนี่หน้าลิฟต์ แล้วก็บันไดทางขึ้นทางลงนะครับ แล้วก็ห้องติดกับห้องฝากถอนเนี่ยคือห้อง เอกสารนะครับ แล้วก็ห้องเอกสารเนี่ยก็เหมือนกันนะก็คือมีพื้นไม้เหมือนกันนะครับจากชั้น2เจาะฟิวมาตายหาแน่นอนนะครับถ้าคุณนั่งดูกล้องเพลินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องเล็กๆนะครับเชื่อมไปอีกห้องหนึ่งตรง soft wall ตรงนี้นะครับนี่ โอเคเดินออกมาจากห้องเอกสารเนี่ยเราจะมาทางฝั่งข้างหลังนะครับของตึกก็คือตรงบริเวณจัตุรัสชั้น1นะครับ ตรงนี้จะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งคือตรงฝั่งของ ที่จอดรถนะครับก็คือตรงนี้วิ่งมาตรงบริเวณไอ้รั้วสีฟ้าเนี่ยวิ่งมาได้เลยนะครับนี่อ้อนี่ทางนี้วิ่งไปลานเพชรนะนี่ เนี่ยวิ่งมาได้เลยเข้านี้แต่ว่าระวังนะครับตรงนี้มันก็ดักยิงได้ง่ายนะครับแล้วก็ไอ้ ตรงนี้เนี่ยมันก็ช่วยในการกันฝั่ง attacker นะครับ เจ็บมากไอ้ไฟเหี้ยเนี่ย โอเคแล้วก็มีทางลงไปชั้นใต้ดินนะครับแล้วมี1 hatch ตรงนี้ตรงจัตุรัสนะชั้น1 ถ้าเราเดินเลี้ยวขวามาจากชั้นห้องจัตุรัสเนี่ยจะเป็นห้องเจ้าหน้าที่ มันควรเป็นห้องอาหารไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไรนะครับห้องเจ้าหน้าที่อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องที่เป็นห้อง site นะครับแล้วก็พื้นเป็นไม้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะครับ เราเดินมาจากห้องเจ้าหน้าที่ติดกันก็คือห้องพื้นที่เปิดนะครับตรงนี้ มาจากบริเวณเทรดหุ้นนะครับนี่ hatch ตรงนี้นะเทรดหุ้น แล้วก็ตรงนี้จะมีห้องเล็กห้องนึงก็คือห้องเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับเอกสารจำไว้นี่มีปรินเตอร์อันนี้ก็มาจากบริเวณจอดรถนะครับนี่ตรงนี้ <coughs> ไอห้องตรงนี้เนี่ย มันจะมีห้องเล็กๆก็คือห้องแผนกบริหารซึ่งจะมี hatch บนล่างนะครับอันนี้มาจากห้องภารโรงนะครับนี่ตรงฝาภารโรงแล้วก็อันนี้จอดไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีอีก hatch หนึ่งก็ลงไปใต้ดินเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ตรงเยื้องกับลิฟต์นะครับนี่ลิฟต์ตรงนี้ เห็นปะอันนี้ลงมาจากลิฟต์ชั้น2อันนี้ก็ลงไปลิฟต์ใต้ดินนะครับตรงนี้ ส่วนกล้องนะครับตรงนี้เอ้าเกมค้างอีกแล้วโอเคเรามาทวนชั้นล่างกันหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมคอมจอฟ้านะเป็นโรคเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะคอมผมชอบค้างเดี๋ยวจอฟ้าอะไรก็ไม่รู้นะ งั้น ชั้นล่างสุดเนี่ย มันมีทางลง2ทางนะก็คือทาง เกิดตรงข้างหน้าแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะตรงจัตุรัสนะครับก็คือตรงนี้ เดินลงมาจะเจอกับบันไดฟ้านะครับจะมี vending machine แล้วก็ทางใต้ดินนะครับซึ่งทางนี้เข้าได้นะครับนี่อย่างนี้ นี่มาจากบริเวณร้านเพชรนะนี่อยู่นี่ลงมาได้เลยลงมา นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีทางเข้านะครับซึ่งมาจากใต้ดินแล้วก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอันตรายนะครับตรงบริเวณนี้เนี่ย Defender มันชอบมานั่งแอบนะครับอ๋อห้องนี้มี hatch หนึ่งอันมาจากบริเวณจัตุรัสนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคือห้อง site คือห้องCCTV นะครับตรงนี้ก็คือ site ระวังเจาะตรงนี้นะเอามิล่ามาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มี hatch ซึ่งลงมาจากห้องไอ อะไรวะบริหารป่ะน่าใช่นะ เดี๋ยวดูดิ น่าจะใช่นะครับมันมี hatch อีกอันหนึ่งข้างบนน่ะน่าใช่นะห้องไอ้เล็กๆอ่ะ ตรงห้อง Open Area นะครับแล้วก็เดินต่อมาเนี่ยเจอกับห้องโถงทางเดินนิรภัยนะครับจะเข้าไปทางบริเวณห้อง เก็บทองนะครับเก็บตังค์นะครับตรงนี้เนี่ย เก็บทอง อันนี้ห้องนิรภัยเก็บตังค์นะเนี่ยมี hatch ตรงนี้อันนึงมาจากบริเวณโถงหน้าประตูนะครับลงมาได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างจะยาวนะครับก็ระวังเหมือนกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยทางเดินเนี่ยก็มี hatch ลงมาจาก Open Area นะครับหลังโต๊ะนั่นแหละแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือ บริเวณ ไอ้ที่จอดรถนะครับมาจากตรงนี้นะครับนี่คานมาได้ระวังนะครับมันชอบมีคนมาดักนี้นะครับ ส่วนต่อมาเดินมาเนี่ยจะเจอกับอะไรห้องนิรภัยนะครับห้องนิรภัยจะติดกับอะไรนะครับติดกับห้องล็อกเกอร์นะครับทางเดินเข้าห้องนิรภัยนะตรงนี้เนี่ย เห็นปะมันอยู่หน้าห้องเนี่ย security checkpoint นะนี่เห็นปะอยู่ตรงนี้นะนี่ เนี่ย หน้าห้องนิรภัยนะครับตรงนี้ก็มี hatch นะครับลงมาจากลิฟต์ทางขวานะครับ ลงมาได้ แล้วก็มีบันไดกลางนะครับ ส่วนกล้องใต้ดินเนี่ยมี ตัวเดียวนะก็คือตรงนี้นะครับนี่อยู่นี้ โป๊ะแล้วก็ตรงบริเวณไอ้ที่จอดรถนะแต่ว่าผมไม่นับนะเพราะนับไปข้างนอกไปแล้ว ชั้นหนึ่งเมื่อกี้เหมือนมัน ยังค้างอยู่ปะวะเดี๋ยวไปดูดิ น่าใช่นะเพราะว่าผมจอฟ้าไปเดี๋ยวไปดูก่อน ยิงเผื่อไว้แล้วกันถ้ามันมีเพิ่มก็ไม่เป็นไรครับผมก็ใส่ไปอินดี้นะครับเนี่ยอยู่นี่นะนี่อยู่นี่ชั้นหนึ่ง จบไปแล้วนะสำหรับด่านของ Bank นะถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดเร็วไปหรือว่าข้อมูลไม่ครบประการใดก็ขออภัยนะผม นั่นแหละผมไม่ครบนะครับก็ขออภัยนะครับแล้วกลับมาเจอกันในด่านหน้าว่าจะเป็นด่านอะไรงั้นก็ด่านนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย